คุณผู้ชมค่ะอย่างที่มิ้นบอกไปนะคะว่ายุค New Normal เนี่ยนะคะเราต้องดูแลตัวเองมากกว่าเดิมค่ะให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงเข้าไว้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งกลุ่มที่เราต้องให้ความใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษเหมือนกันนั่นก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะวันนี้นะคะเราเชิญดารานักแสดงที่อยู่ในวงการโอ้โหต้องบอกว่าเกิน30 ปีมาพร้อมกับลูกสาวค่ะนะคะเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆจะมาอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องสุขภาพนะคะขอต้อนรับค่ะอารองเขามูลคดีนะคะกับพี่ยุ้ยปัทมวันเขามูลคดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหน้าอยู่แล้วนะ
ทุกคนต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะด้วยเสียงด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย
ใช่ ใช
ขออนุญาต่ถามนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วทำงานในวงการบันเทิงมาประมาณกี่ปีแล้วอะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่า64 ปี
โห
ค่ะ
ก็
64นี่คืออายุเหรอคะพ่อ
ไม่ใช่ครับ พ่อแสดงละครทีวีเรื่องแรกอายุ9 ขวบอ่ะ
โอ้โห
โห
ขออนุญาตพ่อรองตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แหมหนูไม่น่าถามเลย
<laughs> ก็พ่อรองแข็งแรงมากจริงๆอะค่ะ
สาวๆรู้หมด 73แล้วค่ะปีนี้
73 อยู่ใน
73
ค่ะ
วงการมา60กว่าปีอะ
ใช่
ค่ะ
โอ้โห
แต่ยังดูแข็งแรงยังดูกระปรี้กระเป๋ายังดูแบบโห
อ้าว เราก็ต้องดูแลตัวเองแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่อย่างนี้นะ
ครับ
เหรอคะ
เมื่อก่อนเนี่ยใช้ชีวิตแบบประมาท
ยังไงบ้างอะพ่อ
โอ้โห ตีสี่ตีห้าไม่กลับบ้านเลิกงานไม่เคยยังลุยไปเรื่อย
นั่น
ดูพี่ยุ้ยแบบ
เปื่อย แล้วก็ทีนี้พอเราไม่ดูแลตัวเองมากๆเข้า
<laughs> ค่ะพ่อ
ครับ
มันก็เกิดผลลัพธ์ตอนเราอายุมากขึ้นไง
อืม ครับ
มันก็เริ่มมามันเริ่มแย่ลงแย่ลง
อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งฟุบไปเลย
ค่ะ
กลางกองถ่ายเลย
โห
โอ้
เราก็สั่งปิดข่าวไม่ให้บอกให้ลูกรู้
ครับ
ห้ามบอกทุกคนนะปรากฏว่าข่าวมาถึงแล้ว
ค่ะ <laughs>
เขาก็เลยบังคับให้ไปโรงพยาบาลทีแรกก็จะไม่ไปยึกยักยึกยัก
อืม ครับ
พอเขาพาไปหมอก็บอกว่าคุณรองโชคดี
อืม
อืม
ความดันในเลือดสูง
อุ้ย
โอ้โห
นะครับไอ้น้ำตาลในเลือดสูง
โจ
ค่ะ
ความดันก็มาทีนี้เขามาเป็นแพ็กเกจเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยทำยังไงอ่ะหมอก็ให้พักให้ทานยา
ครับ
อืม
แล้วก็ให้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ให้ออกกำลังกายแล้วก็เชื่อหมอทุกอย่าง
ครับผม
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือพออายุเราเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นเนี่ย กระดูกข้อ
<laughs> โอ้กระดู
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่ตามมาแน่
กก็มาด้วย
เริ่มเดินมันเริ่มกรอบแกรบกรอบแกรบลุกก็โอยนั่งก็โอ
โอ
ๆครับ
้
ย
นะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับคุณพ่อทุกวันเพราะอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสังเกตเห็นแล้วล่ะ คือว่าคุณพ่อคือแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่คล่องแคล่วเหมือนก่อนแล้วเหมือนจะแบบเอ๊ะพ่อต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยแต่ไม่ยอมบอกใช่ค่ะ
อืม ไม่ค่อยออกบ้านบ่อยเหมือนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นอะไรจนแบบฟุบลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือพอฟุบทีก็จะเชื่อฟังทีว่าแบบพ่อต้องดูแลตัวเองนะต้องแบบอย่างงู้นอย่างงี้นะ
ครับ อืม เหมือนทำอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วคือการเดินการอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเลยพ่อแบบเหมือนเดินแบบ
อืม
ไม่เหมือนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องพยายามแบบหาตัวช่วยตัวเสริมมาให้คุณพ่ออย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่คือคุณพ่อเนี่ย เดิมทีเราให้ทานหลินจือมินอยู่แล้วซึ่ง
อืม
ครับ
ครอบครัวเราทานเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
อืม
เพราะตัวนี้คือก่อนอื่นที่เราจะกินอะไรก็ตามคือเราศึกษาก่อน อย่างหลิน
ค่ะ
อืม
จือมินเนี่ยเราศึกษาแล้วว่าเขาอยู่กับคนไทยมาเกือบ10 ปีแล้ว
โอ้
แล้วยอดขายเขาก็กว่า 2 ล้านกล่องอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
โอ้การันตีได้
ก็ได้รับผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี 2019 ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ตัวหลินจือมินเนี่ยเขามีการพัฒนาสูตรนะคะเป็นตัวใหม่ก็คือหลินจือมินเอ็กซ์ตร้า
อืม ค่ะ
ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการ
อืม
เสริมกระดูกและข้อดูแลกระดูกและข้อซึ่งเหมาะ
โอ้โฮ เหมาะมาก
อ๋อตรงพอดีเล
เป๊ะเป๊ะเลย
กับวัยนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะเรา
ย
ครับ
ก็พยายามหาอะไรที่มันช่วยได้ตรงจุดอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะยูก็เลยอยากจะแบบเหมือนให้ลูกๆทุกคนอะไรเงี้ยค่ะดูแลตรงจุดนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะด้วยสมุนไพรที่มีคุณภาพเหมือนกับที่เราทานกันอะไรเงี้ย
อืม ครับผม และตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าเดินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปวดเริ่มปวดนู่นปวดนี่พอหลังจากที่ทานเข้าไปเป็นไงบ้างครับ
โอ้มันดีขึ้นนะรู้สึกตัวเลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราเวลาไปเยี่ยมคุณทุมเนี่ยบางทีลิฟต์มันเต็มใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องไปลงชั้น18 เราต้อง
ค่ะ
อืม
ลงบันไดมาชั้น 17
โอ
อืม
แรกๆลงมันโอ้น้ำตาร่วงเลยมัน
้ โอ้โฮ
ปวดใช่ไหมพ่ออืม
ตอนหลังมันปวดลูกตอนหลังมันดีขึ้นแล้วที่สำคัญเราเห็นชัดเจนตอนเราไปถ่ายรายการที่เมืองนอกไป
ครับ อืม
ค่ะ
อยู่เมืองนอกเกือบเดือนอ่ะ
ครับ
อืม
เดินวันละเป็น10 กิโลอ่ะ
โอ้
ถ่ายเนาะถ่ายนู่นถ่ายนี่ใช่ไหมคะ
เดินสบายมากพริ้วเลย
เดี๋ยวนี้สบายใช่ไหมคะ
นี่
เวลาไปด้วยกันนี่แบบเวลาไปหาแม่อะไรเงี้ยค่ะโอ้
อ๋อ
ครับ
โหเดินลิ้วเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่เดินนำเลยไม่รอเลยอะไร
เดินนำเลย อ๋อค่ะ
เมียก็บอกช้าๆพ่อช้า
เงี้ยค่ะ ชาๆใช่ค่ะ
เหรอ้คะโอ้หลินจือมิน plus ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าค่ะ
เอ็กซ์ตร้า
หลินจือมินเอ็กซ์ตร้าใช่ไห
ๆอือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ
มดีกว่าตัวเดิมยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าพัฒนาสูตรมาดูแลในเรื่องเพิ่มในเรื่องของ
ครับ
การดูแลกระดูกและข้อ
โอ้ดีจังเลย
ใช่และหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าเนี่ยผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะคะตัวนี้เนี่ยได้รับการจดทะเบียนอาหารจากอย.แล้วนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มี GMP นะคะได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรามั่นใจเรื่องความปลอดภัย
ครับ
อืม
แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยอะไรเงี้ย
ฮาลานใช่
อ๋อ
แต่สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมฟังก็คือส่วนผสมหลักๆของตัว
ค่ะ
ครับ
หลินจือมินเอ็กซ์ตร้า 4อย่างนะคะซึ่งก็คือ1เลยในตัวพระเอกเลยก็คือเห็ดหลินจือแดงสกัด
สี่อย่าง อืม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยรับรองว่ามีสารสกัดที่สำคัญกับร่างกายนะคะ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วคือเห็ดหลินจือเนี่ยเขาปลูกในฟาร์มปิดที่
ครับ
ควบคุมอุณหภูมิ
มีการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็
อืม
อืม
ความชื้นอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะได้เห็ดหลินจือที่แบบเข้มข้นแบบนี้เนี่ยเขาปลูกนานกว่า6เดือน
อื
อืม
ใช่ค่ะนอกจากนั้นยังมีสารสกัดสำคัญก็คือแอสตาแซนทินซึ่ง
ม
ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของกระดูกและข้อ
ค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณอันนี้เหมาะกับผู้หญิงมาก
โอ้ผู้หญิงเราก็
อืม
ๆใช่
ทานได้เลยเนาะ
ใช่ดูอ่อนเยาว์
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ไงครับทานแล้วจะอ่อนเยาว์อย่างงี้
อ่อนเยาว์
ใช่อ่อนเยาว์
เลย
อ่อนเยาว์
แบบนี้
อ่อนเยาว์นะไม่ใช่ปัญญาอ่อนนะ
<laughs> ผิวพรรณอ่อนเยาว์ค่ะ
เออแก่ช้าเราจะได้แก่ดูแก่ช้าอืม
ใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ Stage ตัวนี้จะช่วยหนึ่งลดการมวล ลดสลายการลดการสลายของมวลกระดูก
ลดการ
นะคะ
อืม
อักเสบมาแหละอืม
ใช่แล้วก็ลดการอักเสบด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ Fish Oil หรือว่าน้ำมันปลา
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของกระดูกและข้อ
อืม
แล้วก็มีตัวโอเมก้า
ครับ
อืม
ที่ช่วยเสริมสมาธิและความจำด้วย
อา
บำรุงสมองโอเม
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก้า3โอเมก้า6
ถูกต้อง
ใช่และสิ่งที่
อืม
ค่ะ
สำคัญก็คือหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรที่ช่วยประสานวิตามินต่างๆ
อืม
ก็คือวิตามิน B1
ครับ
B2 B12 และวิตามิน E
ค่ะ
อืม
ซึ่งวิตามิน E เนี่ยก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบ
อืมอืม
อืม
เหมาะกับทั้งวัยแบบนี้แล้วก็เหมาะกับวัยแบบนี้แล้วก็ผู้หญิงด้วย
อืม ใช่
โอ
ค่ะ
อืมอืม
ครับผม คือต้องบอกว่าสารประกอบในเห็ดหลินจือมินตัวนี้นะฮะผมต้องบอกว่าเป็นสารที่สำคัญมากๆ
้ ค่ะ
ใช่
ที่ร่างกายต้องการอยู่แล้วเพราะว่าในปกติแล้วยิ่งแบบว่าพอสูงอายุมากยิ่งขึ้นมวล
ใช่ใช่ ถูก
ค่ะ
กระดูกจะค่อยๆลดลง
ต้อง อืม
ใช่
ใช่แล้วทานยังไงอะคะพี่ยุ้ยพลอง
ใช่ อืม
ทานยังไงจริงๆแล้วยุ้ยอยากจะบอกในตัวหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
1 แคปซูลจะมี
ค่ะ
1,400 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ในแคปซูลเขาจะเป็นแบบแคปซูล
อืม
แคปซูลนิ่ม
นิ่มๆใช่ค่ะ
ครับ
อืม
คือทานง่ายแล้วก็หอม
ติดคอไหมพ่อ
ไม่ค่ะมันนิ่มคือมันกลืน
กลืนง่ายกลืน
กลืน
ง่าย
ง่ายเลย
ง่ายเลยใช่ไหมโอ
กลืนง่ายแล้วก็แบบเข้มข้นมันจะไม่ได้เป็นแบบผงอะไร
้
เหมือน
เงี้ย
ค่ะ
ช็อกโกแลตอะหอม
ใช
อ๋อนั่นแน่
เออ
ใช่แล้วคือการบรรจุเนี่ยเขาจะเป็นบรรจุในแผง blister
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งมันจะแบบแยกเม็ดอ่ะคือ
พก
อืม
พกพาง่ายแล้วก็แกะกินง่าย
ง่ายเออไม่
อ๋อแกะเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดไปเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วมันจะมั่นใจในความสะอาดอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าปนเปื้อนเหมือนเวลาแบบสมมติถ้าเป็นกระปุกมันอาจจะแบบเทๆอยู่รวมๆกันแล้ว
ไม่ปนเปื้อนอืมอืม
เออเทเสร็จก็เอากลับไปอีก
เทๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่อันนี้
เทเสร็จแล้วเอาเม็ดเดียว
ใช่
เราจะมั่นใจเพราะว่าแบบอย่างถ่ายละครทั้งคู่ใช่ไหม
เทกลับอ๋อ
อ่าฮะ
คะเราก็จะแบบพกพาไปทานที่กองถ่ายง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืมค่ะ
แล้ววิธีกินก็คือแบบอย่างคุณพ่อเนี่ยจะให้ทานหลินจือมินอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ปกติเนี่ยจะทาน1เม็ดก่อนนอนอยู่แล้ว1แคปซูลก่อนนอนทีนี้ก็จะเพิ่มหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าไปในมื้อเช้าพร้อมอาหารวันละ 1แคปซูล
อืม ครับ อ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ืม
ใช่
อืม
จะเรียกว่าถูกใจวัยเก๋าอย่างพ่อจริง
ใช่
ค่ะนั้นแสดง
ค่ะ
ๆอืม
ว่าใครก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่าอยากจะดูแลตัวเองคือ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทานได้เลย
ทานได้เลย
ไม่ต้องรอมีอาการ
ใช่
ใช่
ไม่
ก็ได้
ใช่ใช่
ต้องค่ะ
เออ
ไม่พอ
คือวัยคุณพ่อเนี่ยเหมาะอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่อย่างวัยอายุก็เหมือนกันเพราะคนเราต้องบอกว่าพออายุ40เนี่ยสัญญาณเตือนมันจะมาแล้
ใช่
ค่ะ
ครับ
วจะเริ่มลุกช้าขึ้น
อืม
เดินเหินลำบากแล้วอย่างผู้หญิงเนี่ยเวลานั้นก็จะใส่ส้นสูง
ค่ะ
ใช
เดินใช่ไหม
ใช่
่
ครับ
พ่อ
ใช่
มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าแล้วก็ตามข้อต่อต่างๆ
อ๋อ ดีดีงั้นเดี๋ยวหนูซื้อไปให้คนที่บ้านคุณ
อืม
คือ
ใช่ใช่
พ่อคุณแม่
จริง
ใช่
ก็60 70แล้ว
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เราจะได้แบ่งมาทานด้วย
ดีมาก
ๆค่ะ
นะคะอยากจะได้อะไรที่แบบว่าสักหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยได้แบ่ง
อืมเออ
อ๋อ
หลายๆบ้านได้ไหมคะ
วัน ได้ค่ะวันนี้มีโปรแน่นอนแต่ว่าอยากให้จดเบอร์เอาไว้ก่อนนะคะ
อืม เออใช่
อ่า
เผื่อแบบว่าไม่ทันเพราะวันนี้โปรดี
มาฮะ
ค่ะ
นะคะ02นะคะ111 7878หรือว่า add ไลน์นะคะ @nb55 NB ตัวใหญ่นะคะหรือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้นะคะ
อืม
อืม
คืออยากจะบอกว่าอย่างที่พ่อบอกอะถูกมากนอกจากวัยคุณพ่อแล้ว
ครับ
อืม
เราควรจะเริ่มตั้งแต่วัยแบบเราเนี่ยแหละเพราะอายุ 40 ตอนนี้ลุกนั่งมันบางทีมันกรุบกรับ
อืม ใช
มัน่เริ่มมี
กรุบกรับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อาการ
ใช่ค่ะต้องเริ่มเลยอะไรเงี้ยอย่างของยุ้ยเนี่ยส่วนตัวของยุ้ยนะคะเวลายุ้ยทานไปเนี่ยนอกจากจะรู้สึกว่าตัวเองเห็นผลดีในเรื่องของข้อเวลาแบบ
ครับ
อืม
อืม
นั่งลุกไม่ค่อยกรุบกรับแล้วอะไร
เราไม่ค่อยช้าเหมือนแต่ก่อน
อ่า
เงี้ยใช่ค่ะแล้วก็นอนหลับได้
อืม
ใช่เรื่อง
ค่ะ
ดีแล้วอย่างที่บอกว่าเขามีตัว
นอน อืม
astaxanthin ตัวนี้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วเราทานแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
สุขภาพองค์รวมเราดีขึ้นแล้วก็ส่งผลกับผิวพรรณด้วยผิว
ครับ
เนี่ย
พรรณ
อืม
น้อง
ก็ดีขึ้น
ผิวพรรณก็จะดีขึ้น
น้องยศลองดูดินี่พี่นี่น้อง
ด้วย
และนี่พี่ยุ้ยดูอ่อนเยาว์กว่าเยอะเลย
อืม ใช่
ยังไงเล่าสิ
อันนี้ไม่อยากจะพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โห เอาล่ะเราต้อง
อ้าว
คืออย่าว่าแต่พี่ยุ้ยเลยคือแต่พ่อรองเองก็
ทานแล้วล่ะ
เออ
ยังดูผิวพรรณยังดียังดู
ใช
เออโออื
แบบออ่ร่ายังดูมีความแบบคือแบบกระปรี้กระเปร่ามากๆ
ม ใช่ใช่มัน
ใช่
เลย
ทำให้เรากระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงขึ้น
ใช่
อืม
นะคะ
สำคัญที่สุดคือมันนอนหลับเมื่อก่อนพ่อจะเป็นคนนอนหลับยากแล้วยิ่งตอนแม่ทุมเขาเจ็บเนี่ยเรานอนยิ่ง
ครับ
อืม
เครียดยิ่งคิดหนักเดี๋ยวนี้พอทานหลินจือมินเข้าไปนะ
ค่ะ
พอหัวถึงหมอนก็
ป๊อก
เสียงมาแล้ว
อ่าตื่นมาก็สดชื่น
<laughs> หลับลึกเลย
ใช่
หลับแบบต้องปลุก
ใช่ไหมคะ
สดชื่นตื่นแล้วสดชื่น
ใช่ค่ะ
การนอนเนี่ยมันมีความจำเป็นในร่างกายเรา
ใช่
มากค่ะจริงๆพื้นฐานนะคะอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับ
เนาะอืม
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องแบบหาตัวช่วยที่มาเสริมในสิ่งที่แบบเราเห่มือนแบบสึกหรอลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช สำคัญสำคัญอาหารพวก
ใช่
ใช่ค่ะ
อาหารเสริมเนี่ยสำคัญ
อยากได้แล้วอยากได้แล้วพ่อจ๋า
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่น
ใช่
<laughs> น้องยุ้ย
ลูกบอก
วันนี้มีโปรพิเศษฟังให้ดีนะคะมีโปรพิเศษวันนี้นะคะโปรวันนี้ก็คือหลินจือมินเอ็กซ์ต้าแบบ30แคปซูล2กล่องนะคะแถมฟรีหลินจือมินแบบ20
จ๋า ค่ะ
อืม
แคปซูลอีก2กล่องซึ่งปกติทั้งหมดเนี่ย
ว้า ว
4,800 บาทนะคะแต่วันนี้ลดไปประมาณแบบเกือบ
ค่ะ
50% เลยนะคะเหลือเพียง
อืม
2,490 บาทเท่านั้นนะคะยังไงรีบโทร
อืม
อืม
เบอร์ที่บอกเมื่อกี้นะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
02-111-7878 นะคะหรือว่า add ไลน์
อืม
@nb55 นะคะหรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
วันนี้นะคะโปรโมชั่นหลินจือมินเอ็กซ์ต้า30 แคปซูล2กล่องแถมฟรีนะคะหลินจือมิน20 แคปซูลอีก2กล่องนะคะจากราคาปกติ 4,800 ลดเกือบ 50% เหลือเพียง 2,490 บาทเท่านั้นแล้วก็ขออนุญาตให้แค่ 50 สายนะคะเพราะว่า
โอ้ยจำกัด
อ่าฮะ
โปรดีๆอาจจะต้องมีการจำกัดสายนี้เพราะว่าคน
สาย โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
จะโทรมาเยอะนะคะรีบโทรเข้ามานะคะ
ครับ
อืม
02-111-7878 นะคะหรือว่า Line
add ไลน์
@nb55 ค่ะ
โอ้โห
และวันนี้นะครับ
ค่ะ
รับคูปองส่วนลดมูลค่า500 บาทใช้ได้ตั้งแต่บิลนี้เก็บไว้ใช้ได้อีก3เดือนซื้อสินค้าอะไรก็ได้ของบริษัทเนเจอร์ไบโอเทคจำกัดครับ
อืม อ๋
ครับผมถ้า add ไลน์ตอน
อืม
อ
นี้นะต้องบอกเลยว่ารีบ add ไลน์ไว้ก่อนจะ
อืม อ่า
ค่ะ
ได้เก็บคูปองเอามาใช้ได้
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเห็นบอกบ้านนี้ไม่ค่อยเป็นหวัดเลยนะคะไม่ค่อยแบบป่วยกันเลยนะ
จริงค่ะ
อืม
สุขภาพดีกันทั้งบ้านเลย
คือจริงๆอย่างที่พ่อบอกเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นนู่นเป็นนี่กันยิบ
นะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
ย่อยมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะหาตัวช่วยที่เรา
ค่ะ
อืม
ศึกษามาแล้วว่าแบบ
อืม
มันดี
โอเคแบบดี
อืม
จริง
จริง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วพอเราทานแล้วเรารู้สึกว่าดีปังเราก็บอกพรรคพวกเพื่อนฝูง
นะคะ ค่ะ
ครับ
ในวงการบันเทิงก็มีคนทานหลายคนนะใช่ใช่ก็บอกต่อๆกันไป
โอ้มีใครอีกคะพ่อคะมีเยอะเลยใช่ไหม อ๋
ใช่มีพี่จุ๋มอาจุ๋
อืม
อ
มอุทุมพรมีพี่วิกกี้กันตาดานาวอะไร
อ่าใช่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 
ใช่
เงี้
ครับ
ใช่
ยค่ะ
ผม
เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่นอกจากเราจะให้กับตัวเองแล้ว
อืม
ให้กับคนที่เป็นบุพการีของเราได้นะคะอย่างคุณแม่เรา
เออใช่ใช่ ใช่แพ็ก
ใช่
หรือ
เกจวัน
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าคนที่เลี้ยงดูเรา
แม่อืม นะฮะใช่
ใช่ค่ะ
นะคะส่งต่อสุขภาพดีๆให้กับคุณพ่คุณแม่บุพการีของเราในช่วงนี้
ใช่
คือสุขภาพดีอ่ะมันดีจริงๆนะคะ เพราะว่าหลินจือมินเอ็กซ์ตร้าเนี่ยเขาขายมากว่า 10 ปีแล้วนะคุณผู้ชมถ้าไม่ดีจริงเนี่ยพ่อรองกับพี่ยุ้ยเขาไม่ทาน
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ยาวมาขนาดนี้
ใช่
ค่ะ
ถูกไหมคะนี่คือการส่งต่อสุขภาพดีๆให้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตคุณผู้ชมทั้งเซตนี้นะคะจะได้ 2 กล่องใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะ แล้วก็ได้อีก
ได้หลินจือมิน
สองกล่องเล็กด้วย
2 กล่องนี้ด้วยนะ
อืม
สองกล่อง
คะคือทั้งหมดนี้เลยนะคะคือ
อ่าฮะอ่า
ค่ะ
ลดแบบเกือบ 50% เลยใช่
สุด
เยอะมาก
ค่ะจาก 4,800 เหลือแค่ 2,490 บาทเท่านั้นนะคะ
ๆค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
โทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ 021117878 นะคะหรือว่าสแกน QR code
นะ
หน้าจอได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะเร็วทางไหนเอาทางนั้นนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาให้แค่50 สายนะคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะค
ๆถูกต้อง
โอ้ส่ง
อ่า
ะ
ฟรีเหรอคะ
ใช่ใช่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรอรับของหน้าบ้านนะคะ
50 สายหมดแล้วเหรอคะ
หมดอ่ะ
อะไรนะ50 สายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ฮะอ้าว
50 สายหมดแล้ว
โอ้
อะไรกันล่ะฮะ
เพิ่มให้หน่อยได้ไหมล่ะ
เพิ่มให้หน่อยได้ไหมอะใช่เงี้ยใช่ไหม
เอา
อะไรยังไง
50สายหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะทำไมโยนให้พ่อล่ะลูก
เพิ่มได้ไหมพ่อ
ให้พ่อตัดสินใจ
ยังกับพ่อเป็นหุ้นส่วนบริษัทนะ
ให้พ่อตัดสินใจ
เอาวันนี้ผมมาเองเอามาจบพอรายการเลิกแล้วต่อให้อีก30สายก็
โอ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วกัน
โอ้เค
ดีด
รีบโทรด่วนนะครับ
ี
021117878 ครับ
ใช่แล้ว
ใช่
หรือ
นะครับหรือว่า
แล้วค่ะ
จะไลน์เข้ามาก็ได้แอดไลน์
สแกน
NB55 ครับ
@NB55 ค่ะ
แอดใส่ตัวแอดด้วยนะย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งเซตนี้คุณจะได้นะคะหลินจือมินเอ็กซ์ตร้า2กล่องใหญ่นะคะกล่องใหญ่นี่มีกี่เม็ดคะ
อืมที่สำคัญ ใช่ สาม
30 ค่ะ
30 ครับ
30 30เป็น60แล้วนะแล้วก็แถม2กล่องเล็กกล่องละ20
อันนี้หลินจือมินเอ็กซ์ตร้าอันนี้หลินจือมิน
20
นะคะอ้าวเราแถมให้ไป
คือทั้งหมดเนี่ยทานได้ประมาณ2เดือนคือจัดเซตแบบเห็นผลเลย
ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลย
และยังรับคูปองส่วนลดมูลค่า
2,490
500 บาทเลยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่บิลนี้เก็บไว้ใช้ได้อีก 3 เดือน ใช้ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ของบริษัทเนเจอร์ไบโอเทคจำกัดครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะรีบโทรเข้ามาค่ะเขาให้อีก30สายเท่านั้นวันนี้ขอบคุณพ่อรองกับพี่ยุ้ยมากๆ
ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากเลยนะครับ
ผมครับขอบคุณครับครับ
ของดีต้องบอกต่อเนาะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมสุขภาพดีไม่มีขายที่ไหนนอกจากเราต้องใส่ใจดูแลตัวเองเท่านั้นนะครับ